บนถ่ายคู่กับทางการไลฟ์สดของเรา
ไลฟ์สดของปจว
ครับผม เราไปชมต่อฮะ สารวัตรวีรพงศ์ออกมาที่พรเทพไอ้หนูทีมจักร พรเทพเปิ้ลหน้าดี ว่าไม่รู้จักความสูงนะ
ไม่ผ่านผู้กองเอหมายเลข15
ผู้กองเอนี่
ไม่ได้เลยเป็นตัวสต็อปบอลเลย
นิดเดียวถึงพื้นนะ
ตัวเล่นบางพีนะ
ครับผมอะไรฮะ
โอ้โหเมือง หินทั้งคู่เลย
ดีนะไม่ใส่ไม้พูด
ตัดมาทางนี้สุภสินนะ สุภสินด้วยความคล่องเขานี่สร้างปัญหานะแล้วไกวเปิดมาลูกนี้ยังไงฮะ
โอ้
ว่าบางพีมงตั้งครั้งที่สองออกมา
โอ้โห
ตั้งดีชงดีแต่ไม่ได้กินนะ
ครับ
ตัดกลับมาโต้กลับมาเร็วอะ
โอ้ฟิกเล่น
อย่างนี้บอยชอบ
บอยชอบเลยไหม
ใช่ฮะบอยชอบแบบนี้
ฟิกจ่ายบอลแต่ละลูกนี่สวย
ตัดมาลูกนี้มาก็หายจะหายไปเกมการนะสารวัตรอาร์ตเนี่ย นะ ว่ายังไม่มีจังหวะ
ผมก็คิดว่าแกเปลี่ยนตัวไปแล้ว
ยังฮะยังฮะกำลังคอยจังหวะฮะ
อ๋อยังอยู่นะฮะ
นรตรุ่น 76ครับเด็ก
ครับผม จะเป็นลูกทุ่มมาสำหรับเมืองสมุทรฮะยังเสมอที่
นครปฐม
0-0ในครึ่งเวลาแรก
ครับ
ถ้า 20 นาที
บ้านอยู่สามพรานครับเนี่ยเล่นดี
นะเราจะเป่า cooling break นะฮะให้พักร้อนกัน
ศิษย์เก่าอาจารย์ป๋องครับ
ครับ2นาที
นะครับ2 นาทีฮะ
ครับ
บอกแล้วว่าบอลนัดเดียวอะไรเกิดขึ้นได้ต่างคนต่างเล่นกันเต็มที่บอล4 ทีมสุดท้ายนี่จะสนุกกว่านัดชิงชนะเลิศ
ครับจะเข้มข้นนิดหนึ่ง
ครับผม เปิดมานี้ มาต้องสกัดทิ้งออกไปจะเป็นลูกเตะมุมมาสำหรับเมืองสมุทรปราการ ไหนขอเสียงกองเชียร์เมืองสมุทรหน่อยแล้ว บางพีบางเพ ไม่เอาเสียงคนเดียวเมียพี่อาคมขอเสียงหน่อย โอ้แสดงเป็นเมียจริงเลย ได้แต่จะมุมมาจบเอฟะ แม่วันนี้เป็นวันของหนูใช่ครับพี่อาคมบอกผมแล้ว
เออ
วันนี้พี่จัดให้เมียพี่เต็มๆโลด
เออ
งัดมาลูกนี้ มาหลังมาแล้วโอ้โห
โอ้โห
ฟิก
ลูกนี้นะวางเท้าไม่ดีฮะ
หมดพลิกนะ
ฟิกบอลเล่เลยฟิก
รันโบเต็มที่เลยลูกนี้แหม
ผู้หมวดฟิกครับ
วางเท้าไม่ได้เนาะ
สอบสวนเมือง
ครับแม่ก็ถือว่าฮะ
สอบสวนบางพีช่วยเมืองครับ
อยู่ในตาดีรู้สึกจริง และที่สำคัญนะเรา
วันนี้ ตั้งใจมาดูฟิกกับ
นะครับต้องเข้าใจด้วยพวกเราไม่ใช่บอลอาชีพ
สาวัตเอครับ เนี่ยสวัสดี
ครับ
นะครับเราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับเบอร์ 66
ครับ
แต่เล่นได้ถึงขนาดนี้ผมยอมรับว่าเก่งนะเก่ง
ชมรมฟุตบอลโรงเรียนในร้อยทั้งคู่ครับ
ครับ
นะฮะต้องยอมรับว่าเก่งนะฮะ
เบียร์มาแล้วครับเบียร์มาเป็นฐานแล้ว
แต่จะได้ตั้งเตะมาฮะ บางพี วางยาวมาริมเส้นทางด้านซ้าย มา มารินนะนี่ฮะความเร็วมาลูกนี้ฟาวฮะจังหวะสับเท้าจะสปีด
ไม่เกี่ยว โอ้
ไปเตะขาข้างหลังเข้านี่ ผมนั่งนี่ผมก็เห็น บอกแล้วฮะว่าบางทีบางลูกบางจังหวะไม่ได้แกล้งกันหรอกครับบางทีสับสปีกใช่ไหมครับอาจารย์แป๊ะ
นภัสดียิ้มนิดนึง
ใช่นะโอเคกูมีพวกแล้ว
อุบัติเหตุนะ
อุบัติเหตุ จริงไหมเจ้าที่มูลนิธิโอเคนะพวกกันนะหาดูแลพี่ด้วย
ไปที่เบิร์ด
นี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเก่งมากเลย
อย่างอยู่ที่เบิร์ดครับไปที่ขวัญของเมือง 47
ก็ยังมีอีกหลายท่านนะที่สำรองฮะ
แต่คมวิ่งตลอดเลย
ก็ทั้ง สองทีมนี่ก็
คุมกลางได้ดีมาก
ดูเชิงกันอยู่ว่าจะส่งใครไปต่อกรนะ
โอ้ สวย
เรื่องของเมืองครับ
มาวี เดินกลับไปข้าง
อุ้ย
มานี่นะฮะ
ปองเอนะ ปล่อย
ผู้กองเอต้องยอมรับว่าจะจับไม่ปล่อยแล้วนะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ตัวนี้ผ่านยากตัวนี้ผ่านยาก
นี่ฮะ เข้าบอลตำราตามตำราแล้วหายใจลดต้นคอ
โอ้
ถึงกับป้านี่วัดเป้าฮะ สุภสิน
จับบอลสวยมากโอ้โยนบอล
ก็ไม่ใช่ฮะ
ออกซ้ายออกขวาดี
หมายเลข 13
แรงเกินไปครับ
13นี่น่าจะเป็นณัฐพลนะ
รัตพล
หมดเวลา20 นาทีแรกครับพักครึ่งเบรกครับทั้งสองทีมเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
เห็นไหม2 นาทีครับ
นะครับในครึ่งเวลาแรกผ่านไป20 นาทีดีเราเห็นเลยครับว่า บางพีนะครับเป็นฝ่ายลุก
ครับ
นะฮะเป็นฝ่ายลุกเยอะมากนะครับบางพี แต่ทางเมืองสมุทรก็ยังเซฟและช่วยกันนะครับ